แน่ เงียบไปแล้ว เนี่ยมันเฮียเนี่ยมันเฮีย เจลานี่ใช่ปะ เอ้ย
ไม่รู้
เอ้ยมา
เนี่ยอยากเลย
พี่มันเบิร์ดเหรอเด้ พอแล้ว
เฮ้ยให้น้องกินมันเบิด
เลย เบิร์ดแล้วไม่มีแล้วค่ะ เอามาเอามาพี่เอามาเอามา
แหน่ แหน่
พอเลยค่ะ
แหน่ เจ้าได้ยินข่อยบ่
เย็น
เจ้าคือบ่หือให้ข่อยหั่น
กูเมาดมอยู่นี่
เอ๊ะ ตุจ้า เฮ็ดหยังกินน้ำยาบ่
ให้ย่ากินนำแม่ลูก
กินหยังกัน
มันเก็บเข้าในอันนั้นมันน่ะเก็บเข้าในถุงมันน่ะ
พ่ออันนี้เขาเอิ้นหญ้าหยังนี่พ่อ
ยามาเลเซีย
เฮาไปปลูกบ้านเฮาได้อยู่
มันคาย
บ่
อืม
เอ้ามันบ่แม่นคือหญ้าที่เจ้า
บ่เด้หญ้านี่ เขาเจ้าไปเอามาแต่ไสบุนี่ แต่ก่อนเขาเจ้ารับจ้างปลูกพร้อมเด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้เฮ้ย เขาเจ้าไปขนมา
มันไปขดเฮ้ย
มันคาย
แม่ เขาเอิ้นหญ้าหยังเนี่ย
หญ้ามาเลเซียแม่นบ่
บ่รู้จัก
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
อืม
เพิ่นปลูกบ่
ตะปูตะปู เพิ่นคูนอันนี้ขึ้นบัดนี้
เพิ่น เพิ่นรักษาหน้าดิน
พาลูกบ้าน ไปเอาอยู่นิคม
มาปลูก
มาปลูกบ้านนี้มันแพร่ มันมันแพร่ไปเบิดแหละบ้านนี้มันเลย เอ้ย ขุดขี้ดิน ถุงหันถุงนี่
อย่าไปอย่าไปอย่าไปต้องเงินน้อง
ไปเรียนไปมันก็เลยตายมันก็ยังแต่เท่านี้
มันมันเป็นอะไรกับมูมันเป็นอะไรกับมู
ยังแต่นี้
น้องไปเล่นกับหมู่ มามาอีหล่ามา
มันยาวควายกินก็ได้
น้องไปเล่นกับหมู่
แต่ว่าแห้งมันแห้งอะไรมันหยาบ
ชาโคฉันเอิ้นมา
มันสิไปหยัง
เอิ้นสาคู
ชาโคเอิ้นชาโคมาลูก
มาแล้ว
เอานี่เนี่ย น้ำยังถือ
น้ำน้ำโคก ให้ลำโพงเฮีย
รถที่ต่ำทัน
มามา
มามา
รถสีตามมิลานั่นละ
มา
เฮ้ยเตะเตะเอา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 
จะไปบายกี่เวน
เลอะกับบ่กินเด้
มา
มามาหาแม่ เยี่ยวแตกบ่ <laughs> น้ำเฮียเด้อพี่น้องบ่แม่นเยี่ยวแตก เพราะว่าถ้าเพิ่นปวดเยี่ยวปวดอึเพิ่นบอกได้แล้วเข้าห้องน้ำได้ครับผม
เอาเราเสีย
เขาเสือใส่
อิหยัง
นั่งเล่น ที่แรกนั่งฟิงแดดกันแดดหายแล้ว อากาศหนาวครับผม
ยัง ยังเหลืออยู่เก้าร้อย เงินหายเถอะหมอ
อิหยังเนี่ยไม่
เงินหายเถอะหมอ
ขาด
นี่เด้มาแล้วเนี่ย
มันมาเราไว้ไว้เอาขนมให้มันกิน
เงินหายเถอะหมอ
เร็ว นี่
รถมา
รถรถรถ
รถมา ซาโก ซาโก
เหี่ยวเหี่ยว
น้ำเฮียใส่
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วอาบน้ำเย็นสบายทั้งค่ะ อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วจะไปเล่นเด้อ จะได้ไปซื้อกับเขาวกับเขาวกับบ่มียากตลาด ได้โจ๊กมาให้นี่นี่ กับต้มเลือดหมูตอนไหนจะไปผัดผักบุ้ง บ่มีหยังกินไหมเฮ้ย ได้โจ๊ก กับต้มเลือดหมูกับสลัดให้เจ้า ข้อยสิไปผัดผักบุ้งกินกับต้มเลือดหมู เจ้ากินข้าวอยู่บ่
มาเล่นไรแปะ มาเล่นไรแปะ นี่เล่นไรแปะปะ
ไรแปะบ่มาใส่รองเท้าเร็วรองเท้าไปใส่
ในเป๊ะเท่าไหร่
แปะกันไหมโอลากัน
โอ้ย กินเร็วๆกินเร็ว
ไปแปะกันก่อน
ๆรถเคอรี่มา
ไปเป๊ะอังไหน
ไว้แปะโอ้นอ
มันเห็นมันเห็นนั่น
แล้วใครออกอันไหน
ไฟ
แล้วก็
รถรถ
เฮาสองกันกับเฮา
คนนั้น คนนั้นแล้วก็แม่คนนี้นะ
เป็นดูมึงแลนตัดรถเอ้ย
เราวันนี้เนี่ยกะแล่นไปแปะแล้ววันนี้แปะแล้วก็ต้องแล่นหนีเขา
ฮะ
น้องเน่เน่ หุ่นไม่ใช่ไส้มาจากไส้หนู วันวาเลนไทน์ยังไปไต้หนู
ส่วนอีนี่ก็ตบมือใส่ อยู่บ้านนี้คือมีแต่ลูกสาวใช่ปะ
วันวาเลนไทน์ยังไปไต้หน
อีหลาอีหูลาเรียนเก่งๆคือใหญ่ไม้เด้อ
มาเร็วโอ๊ย
รู้บ่
มาเลยด้วย
ให้แม่มันให้แม่
มาเลย โอ๊ย
ชาโด
กันเลยกันเลยกันเลย กันเลยทาโค
ผู้ใดล่ะนี่นี่ผู้ใด
ไงใช่
ไปใส่ทางไหน
ได้บ่ เตี้ยโอ้มันเดี๋ยวทั้งนี้ <laughs> ว่าไงใส่
เป็นหยังจะมาใส่เกิบ
เฮ้ยแน่แน่
โค้งนะ
<coughs> ต้นนั่นแม่แม่ต้น
ต้นไม้ยะลาบน่ะ
ไม่ลาบมันบาดตีนเนี่ยน่ะ ไปใส่รองเท้าไป
น้ำมันนั่นน้ำเลีย
รองเท้าบ่ได้ออกมา
ไปก่อนพี่น้องที่นี่เรียนเรียนสวัสดีครับ